Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Rich Sat nine channel. Let's go, let's go.
เขาวงกตชั้นใต้ดิน สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats นะครับ พอดีวันนี้ผมเล่นด่านนี้ ได้นิดเดียวเองเพราะว่ามันหมดวันนี้พอดี เออ แล้วก็ปล่อยไว้ตั้งนานนะครับ พอจะเล่นปุ๊บอ่าหมดเวลาพอดีอ่ะ ก็เล่นได้ประมาณไม่เยอะนะครับ แล้วไปเช็คคลิปอีกที เอาคลิปหายอีกต่างหากนะครับ บันทึกแล้วมันรวน แสดงว่าความจำใกล้เต็มเดี๋ยวต้องไปเคลียร์คลิปแล้ว โอเคก็นี่ครับ ชั้นใต้ดิน บี หนึ่ง เอฟ นะครับ ผมสุ่มได้แมวเซต ไม่ใช่สิ ผมเลือกแมวเซตนี้มา เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันต้องใช้แมวอะไรบ้าง แต่ดูคือเจอแมวโลหะเลยครับ พอสามารถใช้แมวทุกตัวนะครับ แบบนี้แล้ว เราก็เลยต้องเลือกแมวที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมาเล่นในด่านแรกๆไง เพราะว่าเดี๋ยวพอจบด่านหนึ่งนะครับ ถ้าชนะด่านหนึ่งไปมันก็จะมีแมวบางตัวที่ไม่สามารถกลับมาใช้ได้อีกนะ แมวบางตัวติดกับดงกับดักอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ย นี่แมวอะไรเนี่ย แมวเปรตครับ คือมันจะหันษามากเลยนะ เพราะว่าแมวบางตัวเนี่ยผมไม่เคยเอามาใช้ในเกมที่ผมเล่นประจำเลยครับ จนบางคนบอกว่ามันน่าเบื่อพี่ มีแต่ตัวเดิมๆนี่ไง ผมเอาแมวบางตัวที่ไม่ได้ใช้มาเล่นแล้วนะ อืม นี่เป็นไง พอจบด่านเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าเราอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีแมวตัวไหนบ้างที่หายที่ติดนี่ไง เห็นไหมติดกับดักสามตัว วาวๆครับ ลุยกันต่อครับ หลังจากที่เราเคลียร์เลือกแมวมาแล้วนะ ผมก็เอาแมวซาไกนะครับ แมวไข่ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาใช้ด้วย เป็นแมวอีเวนต์นะครับ ก็เป็นแมวที่ไม่ค่อยได้เห็นผมเอามาเล่นเท่าไหร่นะ แมวไข่นี่คือเอามาแบบเอามาทิ้งเฉยๆอะ ยังไม่ได้วิวัฒน์ไง พระเจ้าแมว อุ้ย เซ็กซี่ ด่านนี้มีเอเลี่ยนถ้าเอาถ้าสมมติเราสามารถใช้ตัวใดก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องเสียแมวไปอะ อุ้ยบอกเลยว่ามันจะง่ายมากนะครับ แต่ถ้าง่ายมากเราก็ไปเล่นด่านปกติก็ได้ใช่ป่ะ เขาเลยออกแบบด่านนี้มาให้เราได้เล่นไง มีแจกของไหมอ่าได้ตามแมวครับ ตามแมวพิเศษ ด่านนี้อะไรหายบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห พระเจ้าแมวลงรอบเดียวหายเลยเหรอ ปลดล็อกได้ตัวหนึ่งครับ ผมเอาแมวซาไกมา ชั้นต่อไปครับ บี สาม เอฟ ผมเอาแมว หน้าต่างมาใช้นะครับ จำชื่อมันไม่ได้แล้วก็แมวกิ้งกา แล้วก็ แมวเบบี้ มีใครจำได้ไหม ยุคแรกๆผมเอาแมวเบบี้ตัวนี้มาใช้บ่อยมากทุกคนแล้วก็ห่างหายไปนานลืมไปเลยว่าเคยมีตัวนี้ เดี๋ยวมีโอกาสจะลองวิวัฒน์น้องเป็นร่างที่สามนะครับ จริงๆผมก็ลืมไปเลยว่าเคยมีตัวนี้ครับ เพราะว่าน้องเขาจะเรียกแมวไททันโผล่ขึ้นมาใช่ปะ อืมด่านนี้ ถ้าเอาธาตุขาวมานะ ก็จะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ ไอ้แมวเป็ดตัวนี้ยังอยู่ <laughs> ยังไม่โดนติดกับดักนะ ตัวใหญ่มาก การโจมตีของแมวหน้าต่างคือเอาหน้าต่างฟาดอย่างฮา คนคิดเกมคือแบบ ผมว่าหัว create มากเลย ที่มีการออกแบบแมวมาได้เยอะขนาดนี้ครับพร้อมทั้ง collab ต่างๆที่แบบ เนี่ย เกมมันดีอย่างเงี้ยเราจะให้เราทิ้งเกมนี้ได้ยังไงใช่ป่ะเราก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เล่นแบบไม่หัวร้อนครับวันไหนเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ไงมันแบบ เอาเท่าที่เราไหวเออล่าสุดผมเห็นแล้วนะว่ามี มี collab ใหม่โผล่มาครับในฝั่งของญี่ปุ่นเป็นแมว Ranger เออ แล้วก็ ผมเห็นตัวหนึ่งคือมันมันเป็นแมวหุ่นยนต์ Ranger ที่รวมกันห้าร่างอะ อย่างเท่ แต่ว่าจะเข้าไทยช่วงไหนไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอีกนานนะเพราะว่า อีวาเกเลียนยังไม่เข้าเลย อีวาเกเลียนนี่คือเนี่ยจ่อเข้าอยู่ครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าช่วงไหนรอกันหน่อยนะ แต่ผมเห็นแมวที่อยู่ในอีเวนต์ Ranger แล้วอะ รู้สึกว่าเงินในกระเป๋ามันสั่นๆยังไงไม่รู้ เราชอบ คือเราเป็นคนชอบสไตล์เซนไตอะไรแบบนี้อยู่แล้วไง ช่วงที่เรายังเด็กๆอะเรายังไม่มีตังค์พอจะซื้อของเล่นอะไรแบบนี้ครับ เออจะอุ้ยไปแล้วครับแมวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เราเอาแมววิชิวผมไป โอเคเรียบร้อยผมเลือกแมวนี้มานะ นี่ เอาแมว แมวกวักครับ ที่เมื่อก่อนผมคิดว่า มันน่าจะให้ตังค์เยอะ นะ แต่เปล่าเลยครับ เป็นแค่ความคิดของเราเฉยๆ เนี่ยทุกคนผมเพิ่งมาเห็นว่า เฮ้ยไอแมวตัวนี้น่าสนใจมาก เนี่ยแมวที่มันจับแมวมัดไว้ข้างบนเนี่ยครับ เออ ผมว่าเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะเอาตัวนี้มาใช้บ่อยๆละ เพิ่งมาเห็นเขาเรียกว่าอะไรมาเห็นประสิทธิภาพในการใช้งานนะ ด่านพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมเล่นประมาณห้าด่านนะทุกคนสำหรับคลิปหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ถ้ายังไม่มีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวผมจะได้ตัดต่อคลิปในส่วนของ อ่าชั้นใต้ดินหกถึงสิบมาลงต่อนะ เป็นด่านที่ ที่เราใช้แมวแบบเปลืองมาก โอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ดูซิว่าแมวอะไรจะโดนกับดักบ้าง โอ้โหห้าตัวคุณพระ